สวัสดีเพื่อนนักเทรดทุกคนนะครับ ตลาดคริปโตเคอเรนซี Bitcoin นะช่วงเวลานี้นะครับ มีความลังเลเกิดขึ้นนะเพื่อน เพราะว่าในฝั่งของ ARK Investment Bitcoin Spot ETF นะครับที่หลายคนจับตารอดูนะฮะว่าทาง SEC จะมี feedback ยังไงนะครับในช่วงเวลาวันที่ สิบเอ็ด ที่ผ่านมานี้นะครับก็ยังไม่มีอัปเดตอะไรเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีการขยับเลื่อนไปเป็นเดือนหน้านะครับ สิบเอ็ด November นะซึ่งในฝั่ง price ราคาเนี่ยก็มี feedback มาค่อนข้างดีนะไม่มีแรงเทขายเกิดขึ้นเยอะนะครับแล้วก็ในฝั่งจิตวิทยาเนี่ยมีการเบนเข้ามาสู่ความลังเลเนาะซึ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ดีสำหรับการปรับตัวขึ้นต่อนะครับในมุมมองผมนะเดี๋ยวจะมาเจาะลึกในฝั่งเทคนิคกันด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตในฝั่งของ Altcoin Season กันด้วยนะครับรายละเอียดเป็นไงเดี๋ยวรีบดูคลิปครับ
และคลิปนี้นะครับสนับสนุนโดย XM ครับ XM นะครับเป็นโบรกเกอร์อันดับต้นๆของโลกที่ได้รับอนุญาตจากทั่วโลกเลย เช่น เอฟ เอส ซี ดี เอฟ เอส เอ ทำให้ผู้ใช้งานทั่วโลกเลือกใช้ XM เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรด Forex ทองคำ คู่เงินต่างๆ สามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
ก่อนจะเริ่มเนื้อหากันนะครับ อยากขอเพื่อนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ รวมถึงคอมเมนต์ให้หน่อยนะคนหนึ่งคอมเมนต์จะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของด้วยนะครับ และใครเข้ามาคุยต่อในไลฟ์แชท Discord Telegram นะครับ สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยสำหรับเพื่อนที่เป็น Supporter ของเรานะครับ มีการกดสมัครใน YouTube ตอนนี้มีการอัปเดตรายชั่นการเทรดนะครับแบบ Real Time ในชุมชน เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ทั้งฝั่ง Bitcoin Cryptocurrency แล้วก็ทองคำด้วยนะฮะ ตอนนี้ในฝั่งของ Fear and Greed Index นะครับเพื่อนอัปเดตล่าสุดวันนี้เจ็ดสิบสอง นะครับ เมื่อวาน เจ็ดสิบสาม เลยนะ last week รวมๆเฉลี่ยเนี่ย เจ็ดสิบสี่ นะครับ ซึ่งถือว่าอยู่ในโซนที่แบบ peak มากๆนะในช่วงเวลานี้นะครับ ก็อยู่ในโซน greed กลางๆแล้วนะจะเข้าไปในฝั่งของ extreme greed นะด้านบนนะครับ ก็คือมีความโลภแบบสุดๆนะครับ ในช่วง peak ๆเขียวๆเข้มๆตรงนี้นะครับ ซึ่งในโซนนี้อาจจะต้องระมัดระวังนะครับ เรื่องการคำนวณไซส์การเทรดให้ดี อย่า overtrade อย่าให้อารมณ์ของตลาดเนี่ยมันมาดูดเราไปได้นะครับอ่าอันนี้ก็เน้นย้ำเพื่อนทุกคลิปนะครับอ่าคราวนี้มาดูกันในฝั่งของข่าวอัปเดตวันนี้กันบ้างนะครับ ก็คือในฝั่งของ SEC ได้มีการอัปเดตนะครับ deadline ของ ARK Investment Spot Bitcoin ETF ที่มีการ delay เกิดขึ้นนะครับ จากเดือนนี้วันที่ สิบเอ็ด เนี่ยขยับไปเป็นเดือนหน้า November สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งทำให้ตลาดเนี่ย เข้ามาอยู่ในโซนที่มีความลังเล แล้วก็ อยู่ในโซนกลางๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่แน่ใจว่าราคาจะ drop หรือเปล่า แต่ตอนนี้feedback ที่ออกมาเนาะก็คือในฝั่งของ price ราคา Bitcoin เนี่ย drop มานิดเดียวไม่เยอะมากนะครับ ซึ่งถ้าเกิดสมมุติเนี่ยตอนแรกที่คิดว่าเฮ้ยถ้าออกมาตุ้มนะครับมีการขยับเลื่อนหรือว่ามีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยอาจจะมีการลูดลงมาเนาะอันนั้นเป็นเคสที่เรามองไว้นะครับ แต่ตอนนี้มันลงมาไม่ลึกนะครับ มันลงมาแบบเบาๆเนี่ยดังนั้นเนี่ยมันกลับมาอยู่ในโซนที่น่าสนใจนะเพื่อนถ้าเกิดโซนนี้มีแรงซื้อกลับดีๆ หรือว่ามีแรงสัญญาณการกลับตัวดีๆเนี่ยอาจจะเป็นจังหวะในการที่จะดีดกลับขึ้นไปได้ในฝั่ง Bitcoin นะครับก็เดี๋ยวจะมาเจาะลึกในฝั่งเทคนิคกันนะฮะคราวนี้มาดูกันในฝั่งของ altcoin season กันบ้างนะครับว่าเอ้ย Bitcoin มันเอ่อมันชะลอ มันมีความลังเลเกิดขึ้นเนี่ย altcoin season เป็นยังไงนะครับตอนนี้เนี่ย altcoin season อยู่ที่ สี่สิบเจ็ด นะครับถ้าเกิดสมมติจะขึ้นไปจุด peak ๆนะเพื่อนหรือว่ามาจุดที่แบบเฮ้ยเริ่มไปเทรด altcoin กันแล้วแบบ bullish มากๆเนี่ยนะครับจะอยู่ในช่วงโซนที่แบบว่าเหนือกว่า เจ็ดสิบห้า ก็คือเอ่อ altcoin แบบว่า เริ่มมีความสนใจมากๆ แล้วก็คนไปออกันในฝั่งเอาคอยเนาะซึ่งตรงนี้ยังอยู่ในโซนตรงกลางอยู่ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าเป็นโซนที่ดี ยังอยู่ในโซนที่แบบก้ำกึ่งก้ำกึ่งเนาะโซนนี้เอาคอยจะขึ้นได้เยอะนะครับแต่ถ้าเกิดช่วงด้านบนจะเป็นลักษณะของการ overbought หรือว่ามีความไปออกันมีการเก็งกำไรที่สูงในฝั่งเอาคอยเนี่ยอาจจะมีแรงเทขายเกิดขึ้นได้เป็นโซนที่น่ากลัวนะครับด้านบนนะในมุมมองผมนะอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันในฝั่งเอาคอยกันด้วยนะครับก่อนอื่นผมอยากจะพูดคุยถึงกิจกรรมของ OKX นิดนึงนะตอนนี้มีกิจกรรมตัว landing page ที่แจก ของรางวัลให้กับเพื่อนสำหรับคนที่เข้ามาร่วมกิจกรรมแล้วก็ spin นะครับสำหรับ user เนาะทำการ register ผ่านลิงก์ของลองทุนด้านล่างนะครับแล้วก็พอทำการเทรดตาม volume นะครับที่เขาได้มีการ set up ไว้นะ ห้าพัน หมื่น สองหมื่น สามหมื่น เนี่ยก็จะได้สิทธิ์ในการ spin นะครับแล้วก็เอามา spin รับของกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของ iPhone สิบห้า นะฮะ ยู ดี ที ในฝั่งของ Contract Voucher ด้วยที่เพื่อนสามารถนำไปเทรดกันในตลาดจริงได้เลยนะครับแล้วก็ในฝั่งของ XM ด้วยนะสำหรับคนที่ชอบในการเทรดทอง และยังไม่มีเขาในการเทรดก็สามารถ register XM ผ่านลิงก์ของลองทุนด้านล่างได้เช่นกันนะครับถือว่าเป็นการ support เราไปด้วยใน way นึงนะก็ขอบคุณล่วงหน้านะครับแล้วก็เรามีโบนัสการซื้อขายแจกกันเพื่อนด้วยครับสามสิบ เหรียญนะครับสำหรับ new user นะฮะอ่ะคราวนี้ในฝั่งของ บี ที ซี เรามาเจาะลึกกันในฝั่ง Technical นะครับตอนนี้เนี่ยในมุมมองแรก เดี๋ยวเพื่อนดูก่อนนะครับอันแรกเลยตอนนี้เนี่ยผมมองว่า Bitcoin การปรับตัวขึ้นมารอบนี้มันมี target อยู่เนาะถ้าเกิดเรามองว่าตรงนี้คือฐานใช่ไหมตรงนี้คือยอดมันนะครับแล้วก็ตรงนี้คือฐานสองที่มีการยกเกิดขึ้นเราจะตี target ได้ในฝั่งของ wave สามนั่นเพื่อนก็อันแรก หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด เบรกขึ้นมาละ สามหมื่นหนึ่ง สามหมื่นแปดร้อย นะครับแล้วก็ target สองนะครับตอนนี้อยู่ในโซนที่อยู่ใน target สองนะถ้าเกิดมีแรงเทขายหลุดลงมาเนี่ยอันนี้แปลว่าเขามีการ hit target สองแล้วแล้วก็น่าจะมีการ correction เกิดขึ้นแต่ตอนนี้แรงเทขายยังไม่รุนแรงเลยนะครับก็อยู่แถวประมาณ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะถ้าเกิดเราดูจากตัว Fibonacci เนาะ สามจุดหกหนึ่งแปด นะครับอันนี้คือ target ที่สองแล้วก็ target ที่สามนะเพื่อนถ้าเกิดแบบโซนที่แบบ bullish มากๆหรือว่ามีแรงเทขายน้อยเนี่ยมีแรงซื้อที่แบบค่อนข้างเยอะเนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นไปด้านบนได้ก็คือประมาณ หกจุดแปดสี่ นะครับคือมาแถวมัน สี่หมื่นสี่พัน นะครับก็แถวโซนนี้มันก็จะสอดคล้องนะเพื่อนกับตัวแนวรับแนวต้านแนวนอนด้วยที่เราได้มีการเอ่อมอนิเตอร์กันไว้ ก็คือกล่องนี้นั่นเองนะครับกล่องนี้จะเป็นกล่องที่มีแรงเทขายเกิดขึ้นจากช่วงก่อนหน้านะครับในโซนก่อนหน้านะครับแล้วก็โซนนี้อาจจะมีการขึ้นแบบชุดหนึ่งได้ถ้าเกิดเราดูจากตัวแนว trend line นั้นเพื่อนประกอบไปก็อาจจะมีการย่อ sideway ออกข้างแล้วก็ตลาดจะตีความว่าเฮ้ยขนาดการเลื่อนของ ARK Investment ตัว Bitcoin Spot อี ที เอฟ เนี่ยยังไม่ส่งผลกับตัว price ราคาของ Bitcoin เลยอาจจะมีการ bull run ต่อไม่ได้ผมคิดว่าอาจจะมีชุดหนึ่งที่ขึ้นไป test แนวต้านด้านบนแล้วอาจจะมีการเทขาย drop ลงมาก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันซึ่งแนวรับสำคัญนะไม่ควรหลุดแนว trend line ตรงนี้นะครับก็คือแถวประมาณ สามหมื่นห้าพันห้าร้อย เนี่ย สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย แถวโซนนี้นะครับไม่ควรหลุด drop ลงมาเพราะถ้าเกิด drop ลงมาเนี่ย จะลงมาเจอแนวรับที่ค่อนข้างสำคัญ แล้วก็เราสนใจที่จะเก็บของกันอยู่แถวโซนแถวประมาณ สามหมื่นสองพัน นะ ตอนนี้เนาะเป็นแนวรับแรกที่เรามอนิเตอร์กันไว้นะครับอ่ะในฝั่งแนวตั้งแนวต้านแนวนอนเนี่ยไปละอ่ะคราวนี้เรามาดูกันในฝั่งของตัวแนวรับ Fibo กันบ้างนะครับอันนี้น่าสนใจเหมือนกันเพราะว่ามันสอดคล้องกันแล้วก็หลายๆคลิปเนี่ยผมพูดไปเนาะแถวประมาณ สามหมื่นสามพัน ตอนนี้ขยับขึ้นมาเพราะว่า high เนี่ยมันมีการขยับขึ้นไปแถวประมาณ สามหมื่นแปดพัน แล้วใช่ไหมดังนั้นเนี่ยแนวรับแรกแถวประมาณ ศูนย์จุดสามแปดสอง เนี่ยก็อยู่แถวประมาณ สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อย สามหมื่นสามพัน เป๊ะๆเนี่ยนะครับแถวโซนเนี้ย ตั้งหน้าตั้งตอนะตั้งหน้าตั้งตารออยู่นะผมว่ากำเงินรออยู่เหมือนกันสำหรับการเทรดพอร์ตใหญ่ในฝั่งของตัว future run trend snowball ไว้กันเพื่อนดูนะฮะก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกัน ซึ่งทางฝั่งของ เอ เอ็ม ซี เนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่ทำ high เนาะก็มี บี โอ เอส เกิดขึ้นแล้วจากการเบรกแท่งนี้นะครับแล้วก็ผมคิดว่าถ้าเกิดมัน drop ลงมาเนี่ยไม่ควรหลุดนะเพื่อนแนว บี โอ เอส แรกก่อนนะครับแล้วก็แนวรับ internal ด้านล่างแถวประมาณ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย สองหมื่นหกพันห้าร้อย เนี่ยไม่ควรหลุดถ้าเกิดหลุดเนี่ยทรงมันจะเป๋เลยแล้วก็อาจจะเป็นลักษณะของการ drop ลงไปลึกๆเลยนะครับไม่ควรหลุดแถวเขื่อนแนวรับด้านล่างแล้วกันนะฮะอ่ะคราวนี้เรามาดูกัน ต่อในฝั่งของ trend line ภาพใหญ่ๆกันบ้างเมื่อกี้ภาพเล็กเราดูไปแล้วเนาะภาพใหญ่เนี่ยเพื่อนมันมีกรอบการวิ่งอยู่เพราะว่าเนี่ยตรงนี้พาดมาใช่ไหมตรงนี้พาดมาก็จะเป็นแนวต้านแล้วตอนนี้มันเบรกขึ้นมานะครับที่ผมใส่กล่องไว้เนี่ยตรงนี้คือกล่องที่เรามองว่าอาจจะมีโอกาสเป็นลักษณะของ bull trap เกิดขึ้นได้ก็คือเบรกเพื่อหลอกทำให้คนเนี่ยเข้าไปซื้อตาม นะฮะแล้วก็ทำการเทขาย drop ทะลุกล่องลงมาอีกทีหนึ่งแล้วก็ทะลุแนวรับที่เป็นแนวรับใหญ่ของเขาลงมาอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อที่จะมาเล่นกรอบล่างนะครับซึ่งถ้าเกิดมันเป็นแบบนั้นจริงเนี่ยมันก็จะลงมาในกรอบที่เรามองกันไว้แถวประมาณ สามหมื่นสามพัน เนี่ยก็ยังก็ยังไม่หลุดกรอบนี้เนาะก็เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสอดคล้องกันทั้งแนวหนึ่งแนวสองแนวสามที่เรามองกันไว้นะครับอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะฮะในเคสนี้นะอ่ะคราวนี้เรามาเจาะลึกกันในฝั่งตลาดภาพรวมกันบ้างวันนี้วันจันทร์นั้นเพื่อนดาวโจนส์ยังไม่เปิดใช่ไหมก็วันศุกร์บวกมาสามร้อยกว่าจุดนะครับเอ่อ NASDAQ สามร้อยสี่สิบนะฮะในฝั่งของเอ่อน้ำมันก็มีการ rebound กลับขึ้นมาเนาะแต่ก็ยังติดแนวต้านที่เป็นแนวรับเก่าที่หลุดลงมาอยู่แถวประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปด อยู่นะฮะแล้วก็ในฝั่งของดอลลาร์อย่างท่านเพื่อนดูนะ ดอลลาร์มีการดึงกลับขึ้นมาแล้วก็ในฝั่งของภาพ week เนี่ย ดูเหมือนจะกลับขึ้นมา strong เพราะว่าตรงเนี้ยลงไป test เส้นค่าเฉลี่ยแรกในภาพ week แล้วก็ดึงกลับขึ้นมาเลยแล้วก็ตรงนี้ยังไม่มีแรงเทขายเลยนะครับดังนั้นเนี่ย ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงในฝั่งของตลาดทรัพย์สินเสี่ยงนะถ้าเกิดมีการเปิดขึ้นมาในคืนนี้ในฝั่งดาวโจนส์อาจจะมีแรงเทขายเกิดขึ้นได้นะครับก็เดี๋ยวรอมอนิเตอร์กันแล้วกันนะในคืนนี้นะอ่ะคราวนี้เรามาเจาะลึกกันในฝั่งของทองคำกันบ้างนะครับทองคำเนี่ยภาพ week โดนกดลงมานะเพื่อนแล้วก็ลงมาในโซนที่เป็นโซนไม้แรกที่เรามองกันไว้นะครับในภาพ day ก็ได้ทำการเปิดไปละนะฮะตอนนี้ก็ยังดอดาวอยู่นะครับซึ่งแนวรับเนี่ยที่ผมมองไว้ก็จะมีแนวรับตรงนี้ ซึ่งตอนนี้ภาพ day เนี่ยมีการดอดาวเกิดขึ้นนะฮะแล้วก็ในฝั่งของภาพ สี่ ชั่วโมงเนี่ยเริ่มมีสัญญาณการกลับตัวแล้ว แต่ผมรอสัญญาณ confirm ในการขึ้นไปแช่ในภาพเล็กก่อน ก็คือมีการดึงกลับขึ้นไป หรือว่ามีแรงซื้อกลับขึ้นไปนะครับในภาพเล็กแต่ตอนนี้ยังไม่เห็นนะ คือมัน divergence จริง ให้เพื่อนดูนะ ในฝั่งทองคำเนี่ยภาพ สี่ ชั่วโมง divergence จริง ราคาทำ new low divergence จริง แต่แท่งที่ตามมานะเพื่อนก็ยังเป็นแท่งที่ลังเล แล้วก็ยังไม่มีแรงซื้อกลับที่เห็นได้ชัดนะครับดังนั้นเนี่ยอาจจะยังไม่จบเทรนขาลงในภาพ สี่ ชั่วโมงนะฮะไปดูในภาพย่อยอีกนะนิดนึงนะในฝั่งทองคำเนาะภาพย่อยเนี่ยภาพ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยเพื่อนเหมือนจะมี divergence ไกลๆแต่ก็ยังไม่ได้แบบเห็นชัดเจนมากนะครับแล้วก็ sideway ออกข้างตรงนี้ คือเหมือนชุดนี้ยังลงไม่จบนะครับเราอาจจะรอไปเก็บของด้านล่างอีกทีหนึ่งอาจจะแบบแนวเส้นปะด้านล่างนะครับแนวรับถัดไปแถวประมาณ หนึ่งเก้าศูนย์เก้าเนี่ยที่เรามองไว้ว่าไม่ควรหลุดนะครับแต่แถวโซนนี้สำคัญนะ หนึ่งเก้าศูนย์เก้า หนึ่งเก้าต้นท้วนนะครับถ้าหลุดลงไปแรงๆอันนี้น่ากลัวเหมือนกันแต่ถ้าเกิดยังไม่หลุดเนี่ยมันก็จะทำให้ภาพ day เนี่ยมันก็ยังดูโอเคนะยังดูสวยอยู่แล้วก็อาจจะมีการดึงกลับของ price ราคากลับขึ้นมาได้นะครับเพราะว่าในฝั่งของ อาร์ เอส ไอ เนี่ยท่านเพื่อลองดูทองคำเนี่ย อาร์ เอส ไอ มันก็ยังฉีกอยู่เนาะด้านบนยังไม่มีสัญญาณ divergence อะไรให้เห็นนะครับดังนั้นเนี่ยขาที่ลงมาตรงนี้น่าจะเป็นขา correction เพื่อที่จะขึ้นต่อนะครับในภาพมันเนี่ยก็ยังสวยอยู่ท่านเพื่อลองดูภาพมันนะเดี๋ยวผมเจาะลึกนิดนึงนะภาพมันเนี่ยมีการดึงกลับขึ้นไปไหมตรงเนี้ยกดลงมาเดือนก่อนหน้าดึงกลับขึ้นไปเดือนถัดเดือนก่อนหน้าที่ถัดมาเนี่ยนะครับดึงกลับขึ้นมาเป็นแท่งเขียวเต็มๆมีสัญญาณ bullish engulfing ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้ย่อลงมาคือไม่ควรหลุดเนี่ยสำคัญมากๆแถวประมาณหนึ่งแปดสี่ หนึ่งแปดถ้วนนะครับไม่ควรหลุดแต่ถ้าเกิดย่อลงมา test เส้นมันเฉลี่ยแรกเนี่ยอันนี้ก็เป็นน่าสนจุดน่าสนใจในการที่จะเข้าไปเก็บของนะเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันเนาะเดี๋ยวก็จะอัปเดตสัญญาณในการเทรดในฝั่งของ XM Signal นะครับใน Discord นั้นเพื่อนสามารถเข้ามาตามดูกันได้นะครับในนี้เนาะก็จะมีน้องตังนะครับอัปเดต Direction การเทรดในนี้ด้วยแล้วก็ผมก็จะแปะ pin Direction การเทรดในนี้ให้กับเพื่อนๆนะครับทำการ Register XM แล้วก็มากรอก ยู ไอ ดี ในห้อง XM Member ได้เลยนะครับก็เดี๋ยวน้องเขาจะให้ยศเข้ามาแจมกันนะฮะอ่ะคราวนี้เรามาดูกันในฝั่งของ Altcoin Season กันบ้างเมื่อกี้ผมบอกว่า Altcoin Season เนี่ยยังไม่เข้ามาในจุดที่น่ากลัวก็คือเป็นจุดที่กำลัง drive ขึ้นต่ออยู่นะครับถ้าเราเห็นเนี่ยอ่ะตัวแรกเลยคือในฝั่งโซเนี่ยก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ดูเหมือนข่าวที่เป็นข่าวดียังไม่ค่อยเข้ามาผสมเยอะเท่าไหร่นะครับแต่ผมก็ได้ทำการแบ่งขาย spot บางส่วนไปที่ได้มีการอัปเดตเพื่อนๆใน Discord เนาะตามโซนแนวต้านต่างๆถ้าเกิดเพื่อนๆลองดูเนี่ยเขาจะมีโซนแนวต้านของเขานะครับแถวประมาณนี่เอ่อให้เพื่อนดูเอ่อสามสิบแปดแล้วก็แถวประมาณสี่สิบแปดแล้วก็แถวประมาณห้าสิบแปดนะครับที่เป็นโซนแนวต้านนะตอนนี้ขึ้นมาจ่อห้าสิบแปดอยู่นะฮะเราก็ทยอยลดพอร์ตไป สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เรื่อยๆนะครับแล้วก็แบ่งเงินของ สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ยมาทำการ short future ไปด้วยเพื่อ hedge ความเสี่ยงของพอร์ตนะครับถ้าเกิดมัน drop ลงมาเราก็จะได้ในฝั่งของ ยู เอส ดี ที เพิ่มแล้วก็มาเก็บโซได้เพิ่มด้วยนะครับอันนี้คือกลยุทธ์ที่ผมทำนะซึ่งเราทำการเก็บมาแต่ด้านล่างแล้วนะครับในฝั่งโซนะก็เป็นหนึ่งเหรียญที่เราเก็บในพอร์ต wave สามนะครับที่เดี๋ยวจะมาอัปเดตพอร์ตให้กับเพื่อนๆกันดูดูกันด้วยนะอ่ะคราวนี้ ซึ่งตอนนี้มันก็ยังฉีกอยู่นะในฝั่ง อาร์ เอส ไอ ก็ยังฉีกขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็ตัวที่ค่อนข้าง bullish เลยเดี๋ยวจะผมจะให้เพื่อนดูในฝั่งของชิบะเนี่ยก็ bullish เหมือนกันนะครับราคาก็ฉีกขึ้นมานะฮะตอนนี้ทำ high ใหม่แล้วด้วยนะในฝั่งภาพย่อยนะครับแล้วก็ในฝั่ง อาร์ เอส ไอ ก็ฉีกขึ้นมาเนี่ยนี่ก็ bullish เหมือนกัน ดอทนะครับ ดอทก็ bullish แต่ตอนนี้เริ่มมีสัญญาณ divergence เกิดขึ้นนะฮะซึ่งอาจจะมีแรงเทขายเกิดขึ้นบ้างนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติเขาออกข้าง landing เบาๆเนี่ยคือเป็นแท่งเล็กๆอ่ะ มันย่อแบบเป็นแท่งเล็กๆเนี่ยอันนี้สัญญาณการขึ้นต่อก็ค่อนข้างชัดเจนคือแบบอาจจะ divergence เพื่อ sideway สะสมพลังก่อนเพื่อขึ้นต่อนะครับซึ่งมันสอดคล้องกับในฝั่งของ Bitcoin ณตอนนี้นะเพื่อนคือมันเกิด divergence ขึ้นจริงๆนะบางคนอาจจะบอกเฮ้ย divergence มันเกิดขึ้นแล้วในฝั่ง Bitcoin เราอาจจะ short แยบได้บ้างนะครับในบางช่วงแต่ถ้าเกิดในฝั่งแท่งถัดมาเนี่ยมันไม่มีแรงเทขายกดลงมาแรงๆเนี่ยอันนี้มันบ่งบอกว่ามัน sideway ออกข้างเพื่อที่จะขึ้นต่อนะฮะคืออาจจะขึ้นไปไกลหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วตลาดมันเข้ามาอยู่ในโซนที่ลังเลละมันทำให้เปอร์เซ็นต์การขึ้นต่อมันสูงนะครับถ้าเกิดคน confident มากๆมั่นใจมากๆเนี่ยราคามันจะขึ้นได้น้อยนะครับอันนี้ก็เพิ่มเติมให้กับเพื่อนในฝั่งจิตวิทยากันเนาะอ่ะคราวนี้ในฝั่งของ altcoin ที่น่าสนใจในการเปิด short นะเราก็ได้มีการ short ในฝั่ง ที อาร์ บี กันมาเนาะไม้นี้ก็ได้กันเต็มๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ได้มีการอยู่กันในห้อง Signal ของเค้กนะครับก็ผม short ไปแถวประมาณเอ่อหนึ่งตั้งแต่แท่งนี้เนาะที่ได้มีการทำ divergence นะครับแถวประมาณหนึ่งสองแปดแล้วก็ short ไล่ขึ้นเรื่อยๆนะเพื่อนจนถึงประมาณหนึ่งสี่กว่าเนี่ยผมก็ยังเก็บ position อยู่เลยแล้วมันก็ crack drop ลงมาเราตั้งปิดไปแถวประมาณเก้าสิบเอ็ดผมปิดไปละนะครับระยะตรงนี้ที่มัน drop ลงมาต่อเนี่ยก็ไม่ได้เก็บต่อนะเราก็เพียงพอแล้วสำหรับการ drop ลงมาตรงนี้นะครับเพียงพอแล้วนะครับก็เดี๋ยวอาจจะหาจังหวะในการเล่นใหม่ถ้าเกิดมีการ rebound เกิดขึ้นมาแล้วก็อาจจะหาจังหวะในการ short เย็บไปไปใหม่นะครับสำหรับในฝั่ง ที อาร์ บี เนาะเดี๋ยวไปดูในภาพย่อยนิดนึง ที อาร์ บี เนี่ยเพื่อนๆก็มันมีสัญญาณ divergence เกิดขึ้นนะค่อนข้างใหญ่เลยในภาพสี่ชั่วโมงนะครับในภาพ day ด้วยแล้วก็ตอนนี้มันขึ้นมาติด แถวประมาณแนวต้านหนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งหกสามนะครับซึ่ง risk ความเสี่ยงตรงนี้ของเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะในการ take ตรงนี้ดังนั้นเนี่ยเราก็จะใช้ leverage ได้ประมาณ ห้าเอ็กซ์ ในการ short รอบนี้ นะครับซึ่งเราก็เก็บมาเก็บระยะมาเนาะก็เก็บระยะมากี่เปอร์เซ็นต์ไม่แน่ใจนะของราคาตลาดเนี่ยผมตั้งไว้ห้าสิบเอ็ดเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณเอ่อหนึ่งสามเจ็ดนะก็ drop ลงมาที่เก้าสิบเอ็ดพูดผิดไม่ใช่ห้าสิบเอ็ดนะเก้าสิบเอ็ดก็อยู่แถวโซนมาเนี้ย สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่เราเก็บระยะมาในรอบนี้สำหรับ ที อาร์ บี นะครับท่านเพื่อนที่อยากจะเข้าไปแจมในเรื่องการเทรดนะก็สามารถมาแจมกันใน Discord ได้นะครับในห้อง okx Signal นะครับซึ่งเดี๋ยวตอนช่วงประมาณทุ่มหนึ่งนะผมจะมีการเข้าไปสอนด้วยนะซึ่งเป็นสอนนักเรียนหรือว่าสอนแบบเพื่อนๆมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเทรดในตลาดคริปโตนะครับก็สอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยเรื่องการจัดการเงินเรื่องการ management นะครับเรื่องการคำนวณไซส์ในการเทรดอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถเข้ามาแจมกันได้นะครับเดี๋ยวจะมาสอนในห้อง okx Member Private นะครับก็มากรอก ยู ไอ ดี ในห้อง okx Member กันได้เดี๋ยวจะมีน้องเขาให้ยศเพื่อนๆนะครับสามารถเข้ามาแจมกันได้แล้วก็ห้อง Signal ตรงนี้ผมก็จะมีการแปะ Signal ตรงนี้นะครับในการเทรดให้กับเพื่อนก็จะมีการ เปิด long เปิด short ในแต่ละรอบเนี่ยก็สามารถเข้ามาดูกันได้นะครับแล้วก็ในฝั่งของ okx File นะครับไฟล์ในการจัดการเงินภาพรวมนะครับตรงนี้สำคัญมากๆอยากให้เพื่อนมาดาวน์โหลดไปใช้งานกันนะครับทั้งไฟล์ overall ในการคำนวณเงินภาพรวมเนาะไม่ว่าจะเป็นรายรับรายจ่ายของเรานะครับในฝั่งของพอร์ตแต่ละพอร์ตไม่ว่าจะเป็นพอร์ตหุ้นพอร์ตฟิวเจอร์พอร์ต spot พอร์ต บี ดี ซี พอร์ต ดี ซี เอ อะไรเงี้ยก็สามารถมากรอกตรงนี้ได้นะครับแล้วก็จะสามารถรู้ถึงความเสี่ยงของตัวเราเองได้ด้วยนะครับรวมถึงหน้าไม้ในการเทรดในฝั่งฟิวเจอร์เนี่ยก็สามารถมาคำนวณพารามิเตอร์ต่างๆในนี้ได้ด้วยนะครับก็จะมีไฟล์ record ให้กับเพื่อนด้วยแล้วก็ไฟล์ในการคำนวณ risk ความเสี่ยงนะครับก็สามารถมาดาวน์โหลดไปใช้งานกันได้ฟรีเนาะมีวิธีการใช้งานตรงนี้นะครับอัดคลิปเป็นคลิปเฉพาะ ในแต่ละกลยุทธ์ให้กับเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับอ่ะคราวนี้เราย้อนกลับมาดูกันในฝั่งของ บี ที ซี กันต่อนะตอนนี้นะฮะตลาดก็เริ่มย่อนะครับสิ่งที่เรามอนิเตอร์นะเพื่อนผมมองว่าเดี๋ยวให้เพื่อนดูกราฟตรงนี้ดีกว่านะครับผมมองว่ากรอบการวิ่งตรงนี้ นะครับกรอบในการวิ่งตรงนี้ยังมีโอกาสในการ drop ลงมาอยู่เนาะ drop ลงมาอยู่ซึ่งชุดนี้ถ้าเกิดมีความผิดหวังในฝั่งของ Bitcoin Spot อี ที เอฟ ของ ARK Investment ที่มันมีการเลื่อนใช่ไหมอาจจะทำให้ตลาดกลับมาอยู่ในจุดสมดุลแล้วก็ในฝั่งของ Fear and Greed Index เนี่ยอาจจะย่อกลับลงมาในสู่ในโซนแบบความความโลภความกลัวกลางๆบ้างแล้วก็ตลาดมีความลังเลเกิดขึ้นมีแรงที่จะได้ขึ้นต่อนะครับสัญญาณในการอ่อนแรงในช่วง time frame เล็กๆแถวแนวรับประมาณ สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นสี่พัน เนี่ยก็เป็นจุดที่น่าสนใจในการ bet นะครับอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะขึ้นไปเล่นชุดด้านบนแถวประมาณ สามหมื่นเก้าพัน อะไรเงี้ยอันนี้คือการมองในกรอบเล็กๆเนาะในภาพสี่ชั่วโมงในภาพหนึ่งชั่วโมงนะแต่ในฝั่ง time time frame day เนี่ยถ้าเกิดผมมองเนี่ยผมรอย่อนะเพื่อนถ้าเกิดเราได้มีการติดตามมาอยู่เนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่าเรารอย่อแถวประมาณ สามหมื่นสองพัน เพื่อเล่นฝั่ง long แถวโซนนี้นะครับตัวที่เรามอนิเตอร์กันก็จะเป็นในฝั่งเอาคอยที่ bullish ขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วมีการย่อ drop ลงไปแถวแถวช่วงประมาณ Bitcoin สามหมื่นสองพัน เหมือนกันก็ไปดู price ราคาของ altcoin พวกนั้นเนี่ยว่ามันอยู่ในโซนที่พอเหมาะหรือเปล่าก็มาคำนวณความเสี่ยงในการเทรดกันอีกทีนึงครับสรุปเนื้อหาในคลิปนี้นะครับแล้วก็มาอัปเดตข่าว Bitcoin Spot อี ที เอฟ นะครับของ ARK Investment เนาะที่มีการขยับไปเดือนหน้า สิบเอ็ด November นะครับก็อาจจะทำให้ตลาดกลับมาอยู่ในความลังเลนะซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมมองเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่าในฝั่งของ altcoin บางตัวก็ยังไม่วิ่งขึ้นไปเยอะเลยนะครับก็เป็นอาจจะเป็นจังหวะในการย่อลงมาแล้วก็เก็บของได้ด้วยนะครับเพื่อนๆที่อยากจะเข้าไปแจมกันในฝั่ง Discord เนาะก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยเนาะและใครที่ยังใช้งาน okx ไม่เป็นก็สามารถดูคลิปต่อท้ายจากคลิปนี้ได้เลยครับผมทำเป็นซีรีส์ไว้ให้ละและใครที่ชอบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่งคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ